Thank you เล่าถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลได้ไหมคะค่ะก็พูดถึงรางวัลแรกก่อนละกันค่ะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะก็จริงๆแล้วเคยบอกกับน้องฟิล์มไปว่ารางวัลของของน้ำตาลของฟิล์มแล้วก็ของทีมงานทุกๆคนนะคะจริงๆคือการได้เห็นที่เราสามารถถ่ายทอดผ่านศิลปะการแสดง สามารถนําไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ตรงนั้นเราคิดว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดในฐานะนักแสดงแล้วแหละแต่ว่าในวันนี้นะคะน้ำตาลก็ต้องขอบคุณทาง Y e n t e r t a i n Award s 2.25นะคะแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะที่คัดเลือกน้ำตาลให้ได้เข้ารอบแล้วก็ให้ได้รางวัลนี้ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะและทางพารเทืนอ์ของเราล่ะคะภูมิใจในตัวพี่เขาอย่างไรบางภูมิใจแล้วก็ โอ้จะร้องไห้อย่าเพื่อดีใจดีใจดีใจกับพี่มากๆาแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่เสมอนีน่คือสิ่งที่พี่สมควรจะได้รับที่สุดข,ข,ข, <c oughs> ขอบคุณค่ะก็จริงๆอย่างที่บอกว่าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะสแสดงทุกคนนะ้องทีนพาร์ทเนอร์ที่ดีสำหรับตสาหกรรมากๆรวมไปถึงบ้านเจมส์ทีวีแล้วก็สแสเนป25นะคะที่ทุกคนช่วยกันร,รังสรรค์ซีรีส์เรื่องพืชโตนิทานดวงดาวความรังนี้ขึ้นมาก็ จริงๆเราก็แอบ,บอยากตอนแรกแอบ,บอยากตลกบนเวทีว่าแบบเออถ้าแบบถ้าใครสงสัยว่าทําไมน้าตาลถึงได้รางวัลนี้สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะค่ะ mm. e> e> แล้วตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ว e> ่าตอนนี้คนชื่นชอบเราสองคนมากเลยเรารู้สึกแบบก็ดีใจแหละที่ที่เรายังยังคงอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าจ e> ากแรงซัพพอร์ตของคุทุกคนรวมไปถึงรางวัลนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณที่รักที่เราเป็นตัวของตัวเองและที่สําคัญขอบคุณที่รัก ในอาชีพของน้ำตาลกับฟิลขอบคุณที่รักในงานแสดงของเราทั้งสองคนนะคะมันทำให้เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแล้วก็ยังมีความสุขเลย <c oughs> กร็วรู้สึกอย่งนี้ก็เห็นเหมือนนี่แล้วก็ยังคิดเหมือนวันแรกที่เ,เลือกทำงานกับพี่ก็คือขอบคุณทุกๆการสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ จากทุกคนที่มีให้ค่ะทั้งพี่น้ำตาลแล้วก็ตัวน้องิมเองก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ทำให้เราได้มาอยู่ในคอมมูนิตี้ GL นะคะ mm hmm. ก็เราสองคนก็ยังยืนยัน mm hmm. จริงๆไม่ว่าจะในบทบาทไหน mm hmm. ไม่ว่าจะเป็น GL หรือเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เล่น GL เราก็จะทำทุกทุกอย่างให้เต็มที่รวมไปถึงเราพร้อมที่จะยกระดับ GL ให้ไปได้ไกลกว่านี้ไป worldwide ไปทั่วโลกให้ทุกคนได้รู้จักความงามและก็ความรักอีกด้านหนึ่งของโลกใบนี้ด้วยและผลงานใหมใหม่ของอนไรบ้างตอนนี้ก็มี Girl Rules นะคะกฎหลักห้ามหลักเธอที่ตอนนี้ก็ได้มีการฟิตติ้งไปบ้างแล้วแล้วก็เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปไปบ้างแล้วเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปเพิ่มแล้วก็เปิดกล้องตามลำดับ ฝากคนงานรอบม<า>ค่ะทั้งหมดเลยค่ะก็ฝากเกิร์ลรูทนะคะกดหลักท่ามรักเธอนะคะก็น้ำตาลก็เล่นคู่กับน้องฟิลนะคะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอ,อีกก็จะเป็นมิวเลิฟแล้วก็วิวบิมนะคะแล้วก็ยังมีงานแฟนมิต่างๆรวมไปถึงคอนเสิร์ตของบัตบัมแฟนเฟสนะคะที่กำลังจะไีจัดขึ้นที่ต่างประเทศนะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามความสนุกหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นค่ะค่ะขอบค,อบคุณค่ะ เรียบร้อยคะนี้ลค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยากนยเลย